เครื่องทำน้ำอุ่น พานาโซนิค นะครับ รุ่นอะไรเอ่ย ผมยังมองไม่เห็นนะ แต่สิ่งที่จะมาบอกก็คือว่า นี่ตรงนี้อย่าลืมนะครับ พอใช้ไประยะหนึ่ง เดือนละครั้งก็ได้ เขาชื่อช่างเล็กนะที่มาเป็นช่างไฟฟ้าติด นี่ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นผมเขาบอกว่าให้แกะหมุนมาทำความสะอาด นี่เมื่อกี้ผมหมุนแล้วนะ หมุนทางซ้ายนะ ทวนเข็มนาฬิกาคลายออกแล้วก็ดึงออกมา เห็นไหมครับนี่ มันมีคราบของ เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำอะนะ ให้ทำความสะอาดไม่งั้นเดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้ามันจะตันนะครับผม เนี่ยเนี่ยรูนี้นะ ก่อนก่อนจะทำก็ ปิดไฟก่อนนะครับผมปิดไฟตรงปุ่มนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาแป้งขัดนะครับผม ก็ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ห้ามลืมนะครับ ไม่งั้นก็มี ขี้ตะกอนเศษผงดินผงอะไรอย่างเงี้ยผมอยู่ ใช้ ประปาหมู่บ้านนะครับ ที่เขาดูดมาจากน้ำของชลประทานนะครับ มันก็จะมี เขามีการกรองแล้วแหละมีบ่อแล้วแหละมีการกรองแต่มันก็ยังมี คราบตะกอนมาเห็นไหม อ่าซึ่งแถวนี้ก็ก็มี ผมตรงไม่แน่ใจว่า คือมันมีทุกที่นะ สมัยก่อนอยู่นครปฐมก็เป็นประปาที่คลองกว้างนะครับ ในเมืองนครปฐมห่างจากเมืองไปประมาณสัก ไม่แน่ใจว่าถึง ประมาณ สามกิโลหรือ น่าจะเกินน่าจะ หกกิโลหรือเท่าไหร่ประมาณนี้แหละหรือเจ็ดกิโล นะครับ น่าจะถึงไหม ได้อยู่ได้ไหม เอ่อหรือประมาณห้ากิโลหรือสี่ สามโอ้ไม่แน่ใจละ ก็มันก็จะมีขี้ตะกอนเหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ล้างก่อนแล้วก็มาใส่ตรงจุดเดิม เวลาใส่นี่ ข้างในเนี่ย มันเหมือนมี อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นตะกอนนี่แหละเดี๋ยวอาจต้อง ถ้าผมคิดอยู่ว่าถ้าเปิดน้ำอ่ะ เปิดน้ำที่ก๊อกเนี่ยนะ แล้วมันจะดันออกไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยหนึ่งแล้วกัน นะครับลองดูนะเดี๋ยวผมจะเปิดนี่นะ ดูนู่นนะ นี่ ดูว่ามันจะพุ่งออกปะ อ้าวได้ได้ได้ นะเนี่ยเปิดเลยเปิดเลย ให้น้ำมันไล่ทิ้งตรงนี้ก่อน นะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะแต่ก่อนที่อยู่ตรงนี้มันก็พุ่งมาแล้วดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเราเปิดตรงนี้ ดูรูข้างบนนานเห็นไหม นี่นี่อ่ะให้ดูนี่ปิด เปิด ปิด เปิด อ่าเห็นแล้วนะครับ ไล่ไล่มันทิ้งไว้ถ้าให้ดีก็เปิดเปิดแป๊บนึงก็ได้อ่าเนี่ย เผื่อมันมีค้างที่สาย แต่ไม่ต้องนานมากเพราะว่า มันมาค้างที่ ตัวที่เราเอาออกมาแล้วนี่ไงก็ ง่ายๆนะ ล้างล้างมัน เนี่ย เขย่าเขย่าก็ออกบ้างแล้ว นะครับแล้วก็เอาแป้งมาขัดเดี๋ยวผมแป้งมาขัด นี่ แป้งที่ใช้แล้ว ค่อยๆขัด นี่สมมุติว่าคือมือผมจับกล้องอยู่นะครับเอา เมื่อขัดเสร็จแล้วก็ สมมุติว่าขัดเสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับผมปุ่มนี้นะ โอเคให้ดูแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมเป็นตัวที่กรอง นะครับสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม รุ่นนี้ก็ดีนะประหยัดไฟเบอร์ห้านะ ผมก็สั่งจากแอปส้ม นะครับผมสั่งจากแอปส้ม โอเค แต่ว่าแอปอื่นก็ อาจจะมีก็ดูช่วงเขาเซลล์หรืออะไรต่ออะไร ครับช่องลิโชคพามาดูจุดเล็กๆน้อยๆที่ห้ามลืมนะครับห้ามลืม บางคนอาจจะใช้ไปเรื่อยๆลืมนะครับอย่าลืมล้าง จุดกอง ตะกอน นะครับ ด้วยครับผมสิ่งสกปรกเล็กๆน้อยๆที่มากับน้ำนะ สวัสดีครับ ผมให้ดูอีกนิดนึง ข้างในเนี่ยข้างในรูเนี่ย มันจะเป็นช่องแบบเดี๋ยวผมขยายเข้าให้ดูนะ วึบอ่ามองเห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเดี๋ยวผมหลบไฟ เป็นสี่เหลี่ยมมีมีที่ล็อกเห็นไหมครับ คงมองเห็นกันแล้วนะแล้วก็ ไอตัวเนี้ย แบบหนึ่งนะตัวเนี้ยนะมันก็จะเป็นช่องแบบ เหลี่ยมๆเงี้ยก็ใส่มันให้ตรงกันนะครับมันถึงจะหมุนได้นะเนี่ย เห็นไหม นี่ นี่ต้องตั้งอย่างนี้เวลาเราจะไขเข้าไปต้องให้ ลงด้านนี้เข้าไปนะครับผมถ้ามันไม่ตรงไม่ตรงล็อกมันก็จะเข้าไม่ได้นะ เหมือนใส่ เหมือนจิ๊กซอว์คล้ายๆนะครับ เปรียบเปยนะว่ามันมันมีบล็อกเบ้าของมันนะครับผม อ่ะแล้วก็ส่วน นี่ถ้าส่องดู เราจะเห็น กล้องอาจจะยังไม่ได้ซูมนะ นี่ มีรูรูเล็กๆเวลาขัดก็ขัดไม่ต้องถึงกับแรงอย่าใช้แปรงขนเหล็กนะครับ ใช้แปรง เหมือนแปรงฟันหรืออะไรธรรมดาพอ นะไปขัดมันแรงมากเดี๋ยวมัน ถ้าขนเหล็กหลุดนะแล้วก็รูจะพังนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเหมือนพลาสติก นะครับ เป็นรูๆนะครับ โอเค ก็อันนี้เมื่อกี้ผมก็ล้างไปแล้วอาจจะเหลือคราบเล็กๆน้อยๆช่างมัน ตอนนี้ใส่ให้ตรงล็อกนี่ วุบอ่านี่ใส่เข้าแล้วถ้าเราบิดไม่ตรงมันจะติดนะครับเข้าไม่ได้อย่าไปดันนะครับเดี๋ยวพังนะครับ ตั้งให้เป็น ลงล็อกกัน ปุ๊บแล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกา ให้แน่น แค่นี้ นี่พอแน่นปุ๊บคำว่า อ่านเนี่ยอ่านว่าอะไรฟิลเตอร์ใช่ไหม filter cleaning นะ มันก็จะตั้งแนวนอนพอดีนะครับ โอเคเอาเขามีเขียนไว้ด้วย ว่ามีปลายลูกศร นี่ ปลายลูกศรถ้าหมุนมาทางขวา อ่านว่า close ปิดอ่าเขามีบอกไว้ถ้าหมุนไปทางซ้ายทางปลายลูกศรทางซ้าย เขาเรียกว่า open อ่านั้นไม่ต้องกลัวว่าจะงงถ้าใครงงอ่านอ่านตรงนี้นะ เขาบอกไว้นะมีภาษาอังกฤษบอกไว้อยู่นะครับ open กับ close นะครับ อ่ะผมซูมมาแล้วเห็นนะโอเค ก็ อย่าลืมล้างทำความสะอาดครับผมมีสองฝักบัวอันนี้ก็เป็นฝักบัวทั่วไปน้ำธรรมดา เกือบหน้าหน้าร้อนส่วนอันนี้ก็ หน้าฤดูหนาวหรือวันที่อาจจะไม่สบายต้องมาอาบน้ำอุ่นนะครับ ช่องริโชค แนะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ห้ามลืมนะครับทำความสะอาด ขี้ตะกอนนะครับผมสวัสดีครับของเครื่องทำน้ำอุ่นนะนะ